น้องสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พี่เต๋อสวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า เฮ้ย เสื้อสวย
ผ้าซิ่นจ้า
ผ้าซิ่นเหรอ
เออ
เป็นปรากฏการณ์ใหม่ ที่อยากเชิญชวนให้ทุกท่านได้ทดลองใช้ผลิตภัณฑ์ของคนไทย ผ้าซิ่นไหมคนทอยตาหมีเล่นหวย ผ้าซิ่นไหมคนทอยตาหมีเล่นหวย ทอด้วยไหมเส้นย่อยๆ คัดเลือกจากเส้นไหมที่ปลิวไสว มันสลวย ผ้าซิ่นไหมคนทอยตาหมีเล่นหวย สวมใส่แล้วรู้สึกนิ่มนุ่มหน่อย สบีหายไม่คับจนคุกลวย สวมใส่ได้ในทุกโอกาส เช่นงานเบี้ย งานฉลองทหารบี ผ้าซิ่นไหมคนทอยตาหมีเล่นหวย ซักแล้วจะไม่หดจนจี๋เห็บ หรือไม่หลวมเป็นหายคุย ก่อนซื้อโปรดสังเกตที่ริมผ้าทุกระยะ 1 หลา จะมีเครื่องหมายหมีเล่นหวย พิมพ์ติดอยู่ทุกผืนเป็นสำคัญ ห้างย่องยีเฟส และบริษัทยอนยันเม็ด จัดจำหน่าย ใช่ไหม
หนักละมึงอะ